ช่วงแรกๆนะครับที่ผมเห็นกันดั้มตัวเนี้ย เปิด Pre-order เนี่ยมันก็มีเสียงคาดเดาไปต่างๆนานาเลยว่าใครจะได้เป็นนักบิน ไม่ว่าจะเป็นซูเลตต้าไม่ว่าจะเป็นกูเอลลาด้าหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมใน ช่วงแรกๆเนี่ยเราคาดเดากันไปเยอะมากว่าน้องซูเนี่ยอาจจะได้เป็นนักบินของกันดั้มตัวนี้เพราะว่าโดนยึดแอเรียลไปใช่ไหมพอมันเปลี่ยนกลับไปปุ๊บน้องซูไม่เอาอะไรละหวยก็อาจจะมาลงที่กูเอลเพราะว่ากูเอลก็รู้เรื่องการมีอยู่ของกันดั้มนะครับสุดท้ายจับพลัดจับผลู คนที่ได้ขับ Schwarzette ตัวจริงดันกลายเป็นเลาด้าซะอย่างนั้นส่วนตัวแล้วผมอยากให้นักบินเป็นกูเอลครับในตอนแรกแต่เลาด้าขึ้นขับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรพอในตอนที่แล้วเนี่ยมีการเฉลยว่าสุดท้ายแล้วเลาด้าได้เป็นนักบินเนี่ยผมก็แอบกังวลใจว่าความนิยมของหุ่นตัวเนี้ย มันจะลดน้อยลงไหมเพราะถ้าเป็นกูเอลขับเนี่ยความนิยมมันน่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะแต่ถามว่าเลาด้าขับผมโอเคไหมผมโอเคเพราะว่าผมอวยบ้านนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ดีผมอยากได้กันพาตัวนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ว่าผมก็แอบแบบเอ๊ะมันไม่ได้โชว์ของคือมันเปิดตัวออกมาสักพักแล้วนะแต่มันเพิ่งจะมาได้โชว์ตอนก่อนจะจบแค่ตอนเดียวเพิ่งจะได้โชว์ตอนนี้ไอตอนที่แล้วไม่นับนะตอนที่แล้วไม่นับตอนที่แล้วเนี่ยเปิดตัวก็ไม่ได้เท่นะผมก็เลยรู้สึกว่าในตอนที่แล้วเนี่ยเห็นมันได้โชว์แล้วนิดนึงก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะได้มากมายอะไรขนาดนั้น ยังแบบนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ได้อยากได้อะไรเยอะ แต่พอตอนเนี้ย ผมมั่นใจเลยว่า มันโชว์ของได้คุ้มมากๆคือ Airtime อ่ะมันมีไม่เยอะหรอก Airtime มันมีแค่ประมาณ บวกลบก็น่าจะประมาณ 3-5 นาทีไม่เกินนั้น Airtime มันน้อยมากแต่ถือว่าโชว์ได้ครบเลยนะโชว์ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการบิดโดยเฉพาะดาบมันเนี่ยดาบมันเป็นทุกอย่างเลย ดาบมันเป็นทุกอย่างเลยแล้วตอนแรกเนี่ยผมสงสัยว่ากันดั้มตัวเนี้ยในสเกลของ HG เนี่ย จะสามารถทำได้เหมือนในอนิเมะไหมข้อมูลที่ได้มาก็มีคนบอกผมมาว่า คนวาดเขาบอกว่าเนี่ย HG อ่ะมันทำได้เหมือนในอนิเมะเลยนะผมก็โอเคเริ่มใจชื้นละเริ่มใจชื้นแล้วว่าโอเคถ้ามันทำได้มันก็น่าซื้ออะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้องซื้อแล้วล่ะนี่อาจจะเป็นกันพาภาคแม่มดตัวแรกที่ผมซื้อเลย ก่อนหน้านี้ ผมสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือเดลิบาเด แอเรียลกับแอเรียลรีบิวเนี่ย ถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะแต่ว่าอย่างที่ท่านผู้ชมรู้กันการปั่นราคาการขาดตลาดในช่วงแรก มันทำให้ผมนั้นไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นจนกระทั่งตอนนี้ Schwarzette เนี่ยผมบอกเลย ได้ใจผมมากๆเอาใจไปเลยดีไซน์เท่อาวุธเท่ แล้วก็แบบคือจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันปล่อยของได้สุดจริงๆนะคือมันมี airtime แค่แบบแค่ไม่กี่นาทีอ่ะแต่มันโชว์ของได้แบบ ครบเลยอ่ะ รู้สึกว่าอ่ะจริงแหละว่ามันอาจจะเร่งไปหน่อยผมอาจจะแบบไม่ได้แบบค่อยๆแบบค่อยๆบิวให้รู้สึกว่ากันดั้มตัวนี้มันเท่นะมันมีลูกเล่นเยอะแต่คือแบบมันเหลือ2ตอนแล้วอ่ะมันก็เลยปล่อยของทุกอย่างในตอนนี้เลย ถามว่าผมรู้สึกผิดหวังไหมก็ แอบผิดหวังแหละเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันอะไรวะทำไมมันแบบอยู่ๆมันจะเอามาโชว์ก็เอามาโชว์สุดท้ายก็โดนบีบเซ็นเซอร์ที่หัวก็อ้าวแม่งใช้ไม่ได้ละใช้ Permet Score ไม่ได้แล้วทีนี้ ทำไงวะเนี่ย ทีเนี้ยพอมันใช้ Permet Score สูงๆไม่ได้แล้วเนี่ย คำถามคือในตอนหน้ากันดั้มตัวเนี้ยจะยังมีบทอยู่ไหม อ่ะ ทีนี้มาลองฟังการคาดเดาของผมกันบ้าง ผมเชื่อว่าในตอนหน้าเนี่ยมันจะต้องมีการเข้าปะทะกับสมาพันธ์อวกาศแน่ๆแหละมันต้องแบบไปทำลายไอ้เนี่ยแหละทำลายไอ้ปืนใหญ่ลำแสงเนี่ยคือมันพล็อตกันดั้มเลยเว้ยพอมีปืนใหญ่ลำแสงใช่ปะ นักบินทุกคนก็ต้องแบบขึ้น mobile suit อะแล้วก็ต้องไปทำลายไอ้ปืนใหญ่ลำแสงเนี่ยให้ได้ไม่งั้นก็ตายห่ากันหมดเพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยคาลิบานตัวเดียวไม่มีทางเอาอยู่ Schwarzette ต้องเป็นหนึ่งใน mobile suit ที่เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยส่วนกองยานของสมาพันธ์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอีเจที่เป็นผู้บัญชาการเนี่ยจะทำตามคำสั่งเป๊ะๆหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนตัวเจ๊เขาอะก็ตะขิดตะขวงใจ นิดนึงว่าเอ๊ะ มันดีเหรอวะจะทำอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ใครจะเป็นนักบินล่ะ ใครจะเป็นนักบิน ทีนี้แหละมันมีคำถามแล้วว่าใครจะเป็นนักบิน ท่านผู้ชมคิดว่าในตอนหน้ากูเอลจะได้ขึ้นขับ Schwarzette แทนเลาด้าไหม คิดว่าใช่ก็พิมพ์ใช่คิดว่าไม่ก็พิมพ์ไม่ ส่วนตัวผมเหรอผมไม่ค่อยอยากฟันธงเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้เลยก็ได้แต่ถ้ามันเกิดศึกอย่างนั้นขึ้นจริงๆนะจริงๆก็เชียร์อยากให้กูเอลขับนะเพราะว่าพอมันเปิด Permet Score สูงๆไม่ได้เนี่ยหุ่นมันก็แทบจะเป็นหุ่นธรรมดาละ แต่ความที่กูเอลเนี่ยเป็นหนึ่งใน S Pilot คนหนึ่งเลย ของเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าไม่ต้องพึ่ง Permet Score สูงๆกูเอลก็สามารถบังคับหุ่นได้ดี ผมบอกเลยนะถ้า อยากแบบชูให้มันสุดนะ ผมอะก็อยากให้กูเอลอะขับหุ่นตัวนี้แต่ ในอีกทางหนึ่งท่านผู้ชมจำคำพูดของกูเอลได้ไหมครับอย่าขับกันดั้มอีกนะ อย่าขับกันดั้มอีก มันแสดงให้เราเห็นอะไรบ้างมันบอกเราว่า กูเอลเนี่ยก็ไม่ได้ชอบกันดั้มหรอกเพราะว่ามันจะเอาชีวิตของนักบินอะไม่แน่ ตัวที่ร่วมสู้กับคาลิบานในตอนหน้าอาจจะไม่ใช่ Schwarzette อาจจะเป็นเดริลบาเดที่เพิ่งจะซ่อมเสร็จหรืออาจจะเป็น mobile suit ตัวอื่นก็ได้ เพราะผมรู้สึกว่ากูเอลเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยง mobile suit อะไรมากมายนะครับไอตัวนั้นเสียก็เอาไม่ขับก็ได้มีตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้คือเท่าที่ผมดูเนี่ยกูเอลอ่ะเขาไม่เลือกเว้ยเขาไม่เลือก mobile suit เลยดีเลนซ่าน้องก็ขับมาแล้ว ดีเลนซ่าตัวเองก็ได้เดริลบาเดก็ได้หุ่นอะไรก็ได้ขอให้มันสู้ได้ก็พอ อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกัน อยู่ว่า ตอนนี้กูเอลอ่ะไม่มีหุ่นใช้ กูเอลไม่มีหุ่นใช้นะไม่มีหุ่นใช้ ดีเลนซ่าเจ๊ง เดลิวบาเดซ่อมเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือ Gundam Schwarzette ผมเชื่อเลย ว่า หลายคนอ่ะอยากให้กูเอลเนี่ยขึ้นไปขับ Schwarzette อ่ะเมื่อกี้ผมถามไปแล้วถามแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความเป็นไปได้ ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมงั้นผมลองถามว่า ถ้าผู้ชมอยากให้กูเอลเจเติร์กขึ้นไปขับ Schwarzette ในศึกสุดท้ายไหมครับอยากพิมพ์อยากไม่อยากก็พิมพ์แค่ไม่พอจะได้ไม่ต้องพิมพ์ยาวนะครับ อ่ะถามท่านผู้ชมเลย อยากให้กูเอลได้ขึ้นไปขับไหมเราไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยกูเอลมันไม่อยากขับมันไม่ได้อยากขับกันดั้มขนาดนั้นถามใจท่านผู้ชมดีกว่าอยากให้เขาขึ้นไปขับไหม ส่วนตัวผมอะอยากนะเพราะว่านี่เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดอะผมอยากให้เขาได้แบบได้ไปสุดสักทีอะเราจะเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกูเอลเนี่ยเวลาต่อสู้นะ mobile suit ของเขาอะมักจะเป็นรอง mobile suit ที่ต่อสู้ด้วยเสมอเลย ตอนใช้ดีแลนซ่าสู้กับแอเรียลอะ mobile suit แม่งคนละชั้นตอนใช้เดลิวบาเดสู้กับแอเรียลอะมันอาจจะใกล้เคียงแต่ก็ไม่ได้เทียบเคียงตอนสู้กับชาดิกอันนี้ก็เรียกว่าเทคโนโลยีก็ใกล้เคียงกันแล้วกันตอนสู้กับน้องชายตัวเอง mobile suit ก็เป็นรองตอนสู้กับพ่อตัวเอง mobile suit ก็เป็นรองผมรู้สึกว่า ทำไมวะทำไมเขาต้องได้ขับ mobile suit ที่มันแบบ เป็นรองคู่ต่อสู้เสมอเลย ถ้าผู้ชมสังเกตไหมกูเอลอ่ะมักจะขับ mobile suit ที่เป็นรอง mobile suit ตัวอื่นหรือ mobile suit ที่เป็นคู่ต่อสู้เสมอเลยคือมันเป็นรองตลอดเลย อยากให้เขาได้ขับหุ่นดีๆสักครั้งหนึ่งอ่ะ ทีนี้มันก็จะมีทฤษฎีไปอีกว่าเฮ้ย mobile suit ตัวเนี้ย Gundam Schwarzette เนี่ยเป็น mobile suit ที่พัฒนาร่วมกันของบริษัทกันดั้มกับเจเติร์กนะครับ คำถามคือ กันดั้มตัวเนี้ย จะมีระบบ AI เหมือน เดริลบาเดหรือเปล่า อ่ะเนี่ยคือคำถามที่เพิ่มเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคำถาม ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีหรอกนะครับคือถ้ามีเทคโนโลยีกันดั้มที่มันเหนือกว่าอยู่แล้วเนี่ยผมว่า AI อาจจะไม่จำเป็นอ่ะงั้นผมขอถามท่านผู้ชมแล้วกัน ท่านผู้ชมคิดว่า Schwarzette เนี่ยจะมี ระบบ AI เหมือนกับ เดริลบาเดไหมครับ คิดว่ามีบอกมี คิดว่าไม่มีก็เอาแค่ไม่ก็พออ่ะ เราจะถามกันเหมือนเดิมเลย ส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามันมีเทคโนโลยีระดับกันดั้มแล้ว มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ เราคงไม่ใส่แบบเทคโนโลยีที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทำงานคล้ายๆกันแล้วกัน เอาไม่เหมือนแล้วกัน ลงไปใน mobile suit ตัวเดียว คือใส่ไปอาจจะไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เราทราบกันดีครับว่า ถ้าอยากจะควบคุมการบิดหรือพวกแบบประเภทบิดเนี่ย มันต้องใช้ Permet Score รู้สึกจะเลเวล3มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ถ้าผิดยังไงขอโทษด้วย แต่คือมันต้องใช้มากกว่านั้นแหละ ถ้า Gundam Schwarzette ไม่มี Permet Score ที่เลเวลสูงกว่านี้ มันจะใช้ระบบการบิดแบบที่เราด้ามันใช้ไม่ได้เว้ย ถ้าสมมติว่ากูเอลออกไปสู้โดยที่ไม่ได้เปิด Permet Score เนี่ย แน่นอนมันก็จะกลายเป็นไอ้กันดั้มตัวสีขาวถือไม้ไอติมแท่งหนึ่ง ซึ่งไอ้การบิดก็จะใช้การไม่ได้เลย แล้วมันจะใช้การได้ยังไงล่ะ ผมไม่รู้ว่าไอ้การที่เราด้ามันควบคุมการบิดได้เก่งขนาดเนี้ย มันมาจาก Permet Score อย่างเดียวเลยเหรอ มันไม่ต้องพึ่ง AI เลยเหรอ มันไม่ต้องพึ่ง AI สักนิดนึงเลยเหรอ มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเราด้า ผมก็เลยรู้สึกว่าสองจิตสองใจนะว่าสรุปแล้ว กันดั้มตัวนี้จะมี AI จริงหรือเปล่า เอาเป็นว่า มันสรุปไม่ได้หรอก แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนหน้าเนี่ยจะได้ใช้ไหม แต่ผมแอบตะขิดตะขวงใจนิดนึงว่าฝีมืออย่างเราด้าเนี่ยไม่น่าจะควบคุมกันบิดได้ดีเวอร์ขนาดนั้นไปได้หมดมันอาจจะเสือกมาเก่งตอนนี้ก็ได้ไงใครจะรู้ ในความหมายของผมเนี่ยคือถ้า Schwarzette ไม่ใช้ เลเวล3เลเวล4หรือมากกว่านี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น หุ่นธรรมดาตัวหนึ่งเข้าใจใช่ไหมคือ ถ้ากูเอลขึ้นไปขับ Schwarzette จริงๆเนี่ย แล้วไม่ได้เปิดเลเวล3ไม่ได้เปิดเลเวล4ไอ้กันดั้มตัวเนี้ยมันก็จะกลายเป็นกันดั้มถือไม้ไอติมตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีอาวุธอะไรน่ากลัวขนาดนั้น แต่ถ้ากันดั้มตัวเนี้ยมี AI คอยช่วยด้วย แบบเขาเรียกว่าอะไรการพัฒนาร่วมเอา2เทคโนโลยีมา merge กันเป็น AI บวกกับเทคโนโลยีของกันดั้มอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ ผมว่ายังไงซะ Schwarzette ต้องได้เข้าร่วมศึกสุดท้ายแหละ เพราะว่ากำลังที่มีอยู่เนี่ยมันน้อยเหลือเกิน คือหุ่นก็มีไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น โอเค ผมจะสรุปหัวข้อของ Gundam Schwarzette นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเห็นด้วยก็ได้นะครับผม ในตอนหน้าเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจครับว่า Gundam Schwarzette จะได้เข้าร่วมในศึกสุดท้าย ซึ่งศึกสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นการต่อสู้กับสมาพันธ์อวกาศ อาจจะเป็นการที่จะต้องทำลายปืนใหญ่ลำแสง ทีนี้ใครจะเป็นนักบิน ส่วนตัวผมยังไม่ฟันธงว่าใครเป็นนักบิน เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่แน่นอน กูเอลก็ไม่อยากขับกันดั้มแต่ว่าพอ ตัวเปิด Permet เนี่ยมันเจ๊งไปแล้ว มันก็กลายเป็นแค่หุ่นธรรมดาแล้ว มันก็กลายเป็นแค่กันดั้มถือไม้ไอติมที่อาจจะมี mobility สูง แต่ไม่สามารถใช้กันบิดได้ แต่ทีเนี้ยถ้าหุ่นตัวเนี้ยดันมีลูกเล่นพิเศษ ดันมี AI ของ J-Turk อยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามันมี AI จริงๆ กันบิดอาจจะใช้ได้ โดยที่อาจจะไม่ต้องแบบใช้ Permet Score Level 3 Level 4อะนะครับ แต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้ดีเท่าตอนมี Permet อะนะฮะ อาจจะใช้ได้อาจจะใช้ได้ไม่ดีเท่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าถามว่ามันจะเจ๊งไหมเหรอผมบอกเลย ยับยับแน่ๆ คือเรื่องที่ผมมั่นใจเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงซะมันต้องเข้าร่วมศึกสุดท้ายแหละ เพราะถ้ามาขนาดเนี้ย แล้วถ้าไม่ได้เข้าไปต่อสู้ด้วยเนี่ย ผมว่าแม่งเสียของ ส่วนนักบินเนี่ย ยังเอ็นเอียงไปทางกูเอลอยู่ เพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้ Permet ก็ได้ ถ้าไม่ใช้ Permet การบิดก็ใช้ไม่ได้ แล้วถ้าการบิดใช้ไม่ได้ล่ะ ถ้าสมมติว่า Schwarzette เสือกมี AI อ้าว การบิดก็อาจจะใช้งานได้ แต่อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่า ผมคิดไว้ประมาณนี้นะครับ ที่มั่นใจเลยคือ ได้เข้าร่วมศึกสุดท้ายแน่ๆ นักบินยังไม่มั่นใจ แต่ก็เอ็นเอียงไปทางกูเอล มันจะมี AI ไหมอาจจะมี เพราะว่าเป็นการพัฒนาร่วม อาจจะเป็นแบบระบบที่ merge เข้าด้วยกันก็คือ Permet Score กับ AI นะครับ ก็คือใช้ร่วมกัน แต่ถ้าไม่มี Permet ใช้ AI อย่างเดียวอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพ ตอนสุดท้ายยังไงมันเละแน่นอน คงไม่เหลือซากกลับไปให้ขี่เล่นใหม่นะครับ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผม ประมาณนั้น ทีนี้เราไปหุ่นตัวต่อไปกันบ้างดีกว่าครับ เราพูด ถึง Schwarzette เยอะพอละ แต่มันหล่อจริงอ่ะ ไม่ให้พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะครับผม